บี้ตอนนี้เราอยู่ไหนสวัสดีครับผอบี้กัน
แต่นี่ไม่รู้ว่าผม
บอลูครับผม
เพิ่งตื่นมาเมื่อกี้ผม
เออผมเขาตะเตือน
เพิ่งตื่นจากเกาะเองผมมือ
ครับ อันนี้ปลาแล้วก็ตอนนี้อยู่ตลาดกลางดงค่ะ วังสามหมอค่ะนี่ปิ้งปลา ปลาอย่างเนี่ยแม่ปลาปลาปลา อ๋อปลาคอนะอ๋อนี่ค่ะตลาดกลางดงเช่นเดิมค่ะ มาพี่มาพวกนี้
ไม่รู้จะปลาที่เขา
ฮะ
ปลาอะไรที่ปลา
หิวข้าวสิ <laughs> หิวข้าวตะมัด
แล้ว
โอ้
ซื้อปลาไหม
ซื้อปลาไหม <laughs> บีรักของเพิ่นเด้อ
ซื้อปลานะ
ฮะ
ซื้อปลาแบบ ผมจะกิน
โอ้บีสิกินเดี๋ยวเดี๋ยวยางก้อนแม่ซื้อให้ โอ้สิยังสิรักปลาอย่าลักเด้ออย่าลักอย่าลักอย่าลักปลาเด้อ <laughs> ลักบ่ได้พอลักบ่ได้ ลักบ่ได้อุ้ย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 
ลุงโทมัส
<laughs> มาออกมาพี่ก่อน พี่น้องสิลักปลาเพิ่นแล้วบาดเนี่ย พอ มีอย่างแน่บี้เอา มีปลากัดด้วย
จ้า
อันนี้เป็นปลาอันอันนี้เพิ่นใส่เกลือบ่ค่ะ
ใช่จ้า
อ๋อ
เลือก
ย่างให้นัวเรียบร้อยจ้า
อย่างนัวเรียบร้อยพี่น้องมั้งนี่โอ้ยปลาอันนี้มันอย่างเนี่ยหนัง บีภาพยนตร์
ภาพยนตร์อะไร
อันนี้ไม่หนังหนังอย่างนั้น
หนัง
เอาให้โชว์ช่วยแม่เบิ้ง
จ้านี่หนังต้มจ้ะ
หนังต้ม
หนังควาย
เอาปลาเลยพี่ดิม
เออเดี๋ยวแม่เอาให้
ไม่ปลายังปลายุดบ่เลย
ฮะปลายุด ปลาอย่างก่อน <laughs> บีมอย่าพับมึงพาแม่ไปหอดสารคามก่อนอย่ามึงเว้า <laughs> น้ำปลาร้าก็มีนะคะนี่น้ำปลาร้าไม่ใช่ของยายพูนฮิตูนะคะ
บีอาปักอาปัก
บอ
อาปักแซ่บอาปัก
ไปย่างไปสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ค้าคนสวยนี่น้องไม่บอกค่ะเนี่ย
เนียนค่ะ ไร่ฮะจ้า
อ๋อบีบีบ้างนี่
อันนี้เป็นหน่อไร่ค่ะ
อ๋อนออะไร
ถุงละยี่สิบอันนี้เป็นหอยจุ๊บหอยเกี้ยวจ้ะ
บักทั่วปี โอ้หอยจุบยังบี
เอีย
เอียน
ปลาไหล
เอียนปลาไหล
มีกระบอกขัวมันแก้วหนึ่งบักขามป้อมสมหม้อเฮากับมี
อ๋อ อันนั้นกอยบ่แม่
จ้ากอยจ้า
แม่นจ้า
อ๋ออันนี้เห็ดกระด้างแล้วค่ะเห็ดกระด้าง บี้ใส่ปี้โอ้ยโทมัส
ปลาไหล
ปลาไหล
งูงู
This is good for fishing.
กูบอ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  ฟิชชิ่งใส่อีก
เรียกไปเรียกไป
อันนี้หอยได้ทำไม oyster หอยน้ำป่ะคะเนี่ยหอยจุบ
จ้า หอยจุ๊บปลาไหลจ้า
หอยจุบปลาไหล
เรียกขลาม
ฮะ
เรียกขลาม
โอ้ยปู อันนี้แมงดาเท่ามาเบื้องนี่
อุ้ยอุ้ย
อ๋อ อันนี้ปูด้วยค่ะปูต้มเรียบร้อยแล้วอันนี้แมงดา
นี่แม่ยังเนี่ย
อันนี้แมงดา
เนี่ยขอรับเนี่ยเนี่ย
อันนี้ปูค่ะ
จ้าปูนาค่ะ
เนี่ยขอรับ
ปูนา อุ้ยกบบี้
เฮ้ย
<laughs> เอามาเบิ่งนี่
ขอรับ
โอ้กบ นี่ค่ะผอ.บี้กับลุงโทมัส กบ ใส่เบิ้งใส่เบิ้ง โอ้ยกบ ไอ้ยะปกบอืม ข้าวหลามก็มีค่ะหน่อไม้ส้มก็มีบักฟัก
เออซอยย่ายเนี่ยมันขลามเนี่ย
หนังก็มีค่ะหนังควาย หนังหนังคนเออหนังคน
รัฐบาลไหนหลักละ
ปลามาตาไซบีอันนี้ห้อยอย่างแม่
พอเห็ดค่ะ
เฮ็ดอย่าง
เห็ดโบดบ้านเฮานะคะเห็ดสู้เห็ดอ่อนหมดแล้ว
อ๋อ
แก้วไปหนึ่ง มาแล้วเศร้าสามมัดห้าสิบแซ่บๆเด้อ
อันแก้ว
ไม่
เขาไหม
อ๋อข้าวหลามโอ้มันนี่แม่ค่ะบ่ค่อยหลายเนาะแม่
จ้า
โอ
ไปเกี่ยวเข่านะ
้ อ๋อมันไปเกี่ยวเขาโอ้กระบุง
ไม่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 ขโมยไม่ขโมย
อันเพิ่นเฮ็ด เอาก็มีหูเดียว
หน่วยละร้อยหน่วยละร้อยนะ
ก็มีหูเดียวแม่
เออเพิ่นเฮ็ดจังสั้น คนเฮ็ดสอง
ได้ได้นี่นี่นี่
เอามันเพิ่นพายหูเดียวติแม่
เขามีข้าวเหมาลูก
พายแบบเนี้ย
ข้าวหลาม ผ้าแบบนั้นนะนะ แซ่บๆเด้อน่ะข้าวหลามข้าวไหม้
อ๋อ
ฉัน มาจ้าหอยจ้าหอยจ้าหอยจ้า
<laughs> บีอย่าลักของเพิ่น บีบี หลอกแล้วลูกคอย <laughs> มาจ่ายเงินก่อน บ่มีเงิน <laughs> ว่า
Uh, very careful with P V P.
เอ้ยมาลักของยายได้ยังไงยายเอามาขายเนี่ย
ไป
เงินมาจ่ายลูกอ่ะ
นายซาโทมัสร้อยเดียว
ไปเล่ม
หนึ่งร้อยบาท
ซื้อข้าวหลามซอยยายเนี่ยจังห้าสิบนี่นี่แซ่บเด้อ
เอาถือเอาอันหนึ่งเอาถือเอาอันหนึ่ง
Uh, thank you.
เดี๋ยวเลือกเอางามๆเอาบี้เลือกเอาเลือกให้แม่
เอาหน่วยนี่ลูกนี่นี่นี่
เอาหน่วยใดเอาย้ายมาหน่วยใดงามเลือกเอา
เออนั่นละหน่วยนั่นละลูกเออ
อยู่นี่ตั้งอยู่นี่
หน่วยนั่นละงาม
เอาให้เพิ่น <laughs> สแตมป์มันมาเอาดิ
Uh, maybe seven eleven.
เออ
เดี๋ยว
Hey,
เดี๋ยวไม่สั่งตัวละ
hey.
โอ้ยหน่วยใดก็เอาคือกันล่ะ
ตัวนี้แหละ
เออเอา พี่แม่ย้ายนี่แม่เอ้ยคนละย้าย
ลอย
เออขอบคุณค่ะ
นี่ป้าชื่อนี่ก็ว่า เอาเขาล้างจานดูของ
โอ้ คือว่าอิ่มแล้ว
ข้าวหวานหนึ่ง
เจ้าบาท
ห้าสิบมาละเศร้าจ้ะสามพันห้า
เอาเอามาเอาแม่บ่กินได้บีสิกินบีเก่า
เอาข้าวหลาม
เออ
ทุบไป
ทุบเออทุบรถเอาทุบให้เพิ่นกินตอนนี้แหละเอากิน
นี่นี่
กินเลยนั่น
นี่หัวเนี่ย
นั่นทุบใส่หัวผอเลย
ไปหัวแตกพอดี
บ่ต้องใส่ถุงดอกจ้าบี้กินอยู่นี่เลยกินให้แม่เบิ้ง นี่แหละค่ะผอบี้ขี้กระตือได้ติดตามบ่เนี่ยลูกชายเสียงเพลวเมืองสกลนครด้วยเนี่ย ลูกชายลูกชายบาวเสียงเพลวเมืองสกลนครได้ติดตามเพิ่นบ่ค่ะ
เอาไปในหมองใดจ้าบ่ได้
เข้าไปใน YouTube ค่ะ
เบิ้งประจำมันละเบิ้งประจำ
อ๋อเบิ้งประจำอ๋อนั่นไงแฟนคลับเสียงเพลวเมืองสกลนครค่ะ
แฟนคลับเด้อ
นั่นเด้ เอฟ ซี อะพี่ เอ้ยนี่แหละค่ะตัวเป็นๆเอาไปสารคามน้ำกิน แต่ปะ ไม่หิวนะพี่เนาะ แซ่บปะ อ่ะลุงโทมัสน้ำเนี่ย โทมัสอิ่มแล้วกินทั้งรถว่าหันนั่นเด้เออ
มาแข็งไง
ฮะ เออแฟนคลับมากินแน่บักละ
มามามา อันนี้สั่งผมเยอะ
เหนียว
เยอะ
เขาไหม้มันปะ
เขา
ครับ เออให้ลุงโทมัสกินเบิ้ง ลุงโทมัสกินน้ำ
อืม
แซ่บปะ
อร่อยไหม ไปเมื่อ
<laughs> ไปไปบ้านนี่สิ เมื่อสวัสดี นี่ค่ะพี่น้องตลาดกลางดงเจนิ่มกับลุงทอมสิมาแวะประจำค่ะตลาดนี่แต่ว่ามื้อนี้บ่ของขายบ่ค่อยหลายก็เป็นของป้าของอย่างไรเพราะว่าเพิ่นไปเกี่ยวข้าวแม่นบ่พี่ เกี่ยวข้าวหันแล้วบ่แม่อ๋อแต่ว่าทางพังคนน่ะเพิ่นเพิ่นเกี่ยวแล้วแต่โดนแล้วเด้ มันเป็นข้าวดอน่ะเพิ่นว่าแม่ จ้าทางสารคามก็พันได้แล้วแม่ เพิ่นกำลังเริ่มเกี่ยวกันอยู่ค่ะ
เออไป
เออเออเออ
ไปปิ้งปลาบ้างเลย
เออเดี๋ยว ไปกินปิ้งปลาพะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตังค์ให้ค่าข้าวหลามเพิ่นก่อน
ไปเบิดไอ้น้องไปส่งเขาบ่ได้
ตังค์ให้ค่าข้าวหลามเพิ่นก่อน อย่าไปลักของเพิ่นเด้อป่า <laughs> บี้เก็บไปทิ้งด้วย
เฮ้ยปลาเขาจะมารักปลาปลา
เออ ค่ะ เออนี่ไงก็วิดีโอ
จะขายนี่ละย้อนมันบ่มีเงินขายนี่ละ ไปแก้วหนึ่งกับบ่ขวกับมีได้จ้า
จ้า ใช่ล่ะ
ย่างจ้า
ไปย่างขายยังไงค่ะ
ขีดละสี่สิบบาทจ้า
ขีดละ
สี่สิบบาท
โอ้ยเพิ่นจะ สองตัวบ้าง
ถ้าเป็นถุงก็ถุงละห้าสิบถุงละร้อย
เราเอาเป็นถุงบ่อันนี้ย่างแล้วบ่แม่นบ่
จ้าย่างแล้วจ้าถ้าอยากกินฮ้อนๆกับแบบนี้ค่ะเอาได้จ้ะ จัดได้เลย
เอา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 แบบนี้แต่ว่าเป็นถุงเลยบ่
จ้ะ เอาแบบใดคะ
อันนี้มันบ่ทันได้ฮ้อนบ่
ตัวนี้มันมันนั่นสุกแล้วมันเย็นแล้วจะได้ใส่ถุงจ้ะ
อ๋อ
ถ้าแบบนี้ก็ใหม่ๆร้อนๆ
เออ
เอาแบบนี้เนาะ
เราอยากได้ฮ้อน
จ้าเพิ่นอยากได้ร้อน
มันเป็นมันแก้วธรรมดา เอาหนึ่งตัว
เอาเอาเอาห้าสิบบาทก็ได้ค่ะ
เอาหนึ่งตัวเอาตัวหนึ่ง
จ้า เดี๋ยวจัดให้นะคะ
เขาบ่มีได้บี้
เอามี
แต่ไปเอาไปกินบ้านพุ่นเด้
เดี๋ยวนี่เขาเขาล้ามดิ เขาล้าม เขาล้าม เนี่ยไม่เนี่ย
บี้บี้คือสัญญากับแม่แล้วว่าบี้กินข้าวแล้วบี้สิบ่ให้แม่จอด
เอาจอดรถ เรียม เรียมมันเนี่ย
เออ
อันนี้อันนี้แหละก็เพิ่นต้องใจกันเลย
เออเออเอา
ห้าสิบบาทค่ะ
เอา
ใจ แยกเขาแหลกเลยวะ
เอาเอาข้าวหลามไปแลกเดี๋ยวไปใจเนี่ย
ใจ
อ้ายยายเอาข้าวหลามเอาข้าวหลามแลกเดี๋ยวมา พอไปไปเอายายเอาตังไปยาย
เอาแหลกเอาแหลก ซาบา
บ่แมน
ฮะ
จักบาทจ้าห้าสิบบาทเอา
ได้ โดนจ่ายสามบาทเลยสามบาทเลยวะ
เก้าบาท
มาอยู่กับยายยายจะให้กินฟรีเลยค่ะ
เนี่ย
มาอยู่
ห้าสิบบาทแมวให้ยายเอายายไปเบิดนั่นแหละเดี๋ยวยายทอนให้
เอารสชาติว่ะ นี่มันเนี่ยป้าป่ะอันนี้อันนี้เข้าเข้าอันนี้บี้ไปฝากอันนี้
เออเอาตังค์ทอดก่อน
เนี่ย อันนี้เก็บกันไป
เออ
บิ๊กซี่
เออบ่มีสารคามบ่มี
บิ๊กซี่
ไม่มีไม่มี
สารคามบ่มีบิ๊กซี
ไปเนี่ย สิบไปสิบไปล่ะ
ไปแล้วพี่น้องพออบีจ้า ได้ไก่ย่างพร้อมค่ะ
ไปไปนี่ไป
เอาพายเอาบะเนี่ยพาย
หาหาของป้าหาของป้า
เออพายเออไป เออไปบะเนี่ยไปแล้วไปแล้วบะเนี่ยโทมัสไปแล้วบะเนี่ยเออไปย่างเอาเด้อย่างกับพังคน ไปแล้วพี่น้องไปเลย <laughs>
ย่างขึ้นเขาไปเก็บเห็ดเลยผม